สวนส้มที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศครับทำไมแม็กกล้าพูดคำนี้จริงทุกคนดูเม็ดแทบไม่มีเลยครับทุกคนนี่ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝางครับทุกคนต้นหนึ่ง200 โล200คูณ200คูณ50
อืม
10,000ใช่ไหม มักจะเจอคอมเมนต์แนวนี้เสมอว่าแพง อยากให้เห็นต้นทุนของเกษตรกรนะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่กว่าจะได้เป็นผลผลิตมาให้เราทานนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ยมันจะจำหน่ายได้เห็นไหมมันมีร่วงมีเสียมี ทุกคนครับแม็กอยู่กับสวนส้มที่เรียกได้ว่าอร่อยที่สุดในประเทศครับทำไมแม็กกล้าพูดคำนี้เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยแม็กเคยนำส้มจากของที่นี่นะไปขายครับขายดีมากและทุกคนติดใจมากโหมันอร่อยจริงๆทุกคนดู เม็ดแทบไม่มีเลยครับทุกคนนี่ส้มสายน้ำผึ้งอำเภอฝางครับทุกคนตอนนี้แม็กอยู่กับพี่แชมป์
พี่แซม
พี่แซม
แซมครับ <laughs> บิ๊กแซมครับ
<laughs> พี่แซมครับพี่แซมแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับผม สวัสดีครับผมชื่อแซมนะครับเป็นเจ้าของสวนส้มที่ฝางนะครับผม
ทุกคนยังไงสวนส้มใหญ่ๆแบบนี้เลยครับที่ทุกคนเห็นพี่แซมมีสวนส้มทั้งหมดกี่ไร่ครับผมพี่แซม
มีประมาณ40ไร่ครับ
40 ไร่ทำมานานยังครับ
ครับ ทำมาประมาณ6-7 ปีแล้วครับผม
6-7 ปีนะครับผลผลิตก็ออกสู่ตลาดทั่วไปเลย
ใช่ครับออกสู่ตลาดทั่วไปเลยนะครับผม
ส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ปลูกได้หลายที่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรียกได้ว่าขึ้นชื่อและดังที่สุดในประเทศก็ต้องเป็นของ
ต้องเป็นฝางครับ
ต้องเป็นฝางทำไมส้มสายน้ำผึ้งของที่นี่ถึงอร่อยกว่าที่อื่น
เพราะว่าที่ฝางอากาศเย็นครับผมอากาศเย็นทำให้ส้มหวานมากเลยครับหวานอร่อยกว่าที่อื่นครับ
ครับ จริงถามว่ามีติดเปรี้ยวไหมมีบ้างแต่น้อยมากๆบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีเปรี้ยวนำหวานตามแต่ที่เนี่ยจะหวานนำเปรี้ยวตามอร่อยแบบกลมกล่อมมาก
ใช่ครับกลมกล่อมมากๆเลยครับส้มฝางครับ
ๆกลม ใช่
ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับส้มฝางครับ
ใช่ทั้งด้วยความเป็นดินแล้วก็สภาพอากาศเนาะทางเกษตรเขาจะเรียกว่า GIA ส้มสายน้ำผึ้งของที่นี่จึงอร่อยที่สุดนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านี่ทุกคนดูดิตรงนี้เราถือว่าเป็นฤดูกาลของเขาหรือยังหรือว่าเป็นช่วงอะไรยังไงครับช่วงนี้
เริ่มเข้าฤดูกาลของเขาแล้วครับผมสังเกตสีง่ายๆเลยครับสีเริ่มจะเหลืองเต็มเต็มลูกแล้วครับผม
อ๋อ
แต่ก็ยังมีเขียวหัวบ้างประปรายครับ
แล้วในหนึ่งต้นเนี่ยเขาเหมือนจะมีหลายรุ่นเลยนะครับเนี่ย ดูดิ
ใช่ครับ ส้มอันนี้จะเป็นส้มนอกฤดูครับจะออกประมาณเดือนเมษาครับ
อ๋อราคามันก็จะต่างกันไปแล้วแต่เดือน
ใช่ครับราคาก็จะต่างกันไปครับ
อ๋ออย่างช่วงนี้เนี่ยเขาจำหน่ายกันอยู่ที่โลเท่าไหร่ครับส้มสายน้ำผึ้งฝางเนี่ย
ประมาณ20 ถึง 30ครับผมแล้วแต่ว่าส้มสวยส้มเบอร์ใหญ่ครับ
อันนี้คือราคาส่งออกจากหน้าสวน
ใช่ครับ หน้าสวนครับ
แต่ โอ้แต่ผมเห็นเอาไปขายโลละ70-80อยู่นะเอาง่ายๆบ้านผมอะล่าสุดนะกำแพงเพชรนะ
ครับผม
ลูกไซส์ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะโลละ80
ประมาณเบอร์สี่ครับโอ้เบอร์สี่โลละ80เลยเหรอครับ
แบบเขาขายกันตามข้างทางตามต่างจังหวัดไง ใช่อย่างพี่แชมป์เขาอยู่แหล่งก็ว่าจะรู้สึกว่ามันแพงเนาะแต่อย่างเราเป็นคนปลายน้ำอ่ะ70-80ก็เราก็กินนะ
ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> เพราะเรามันมาถึงนี่ไม่ได้ไง
ใช่เพราะว่าค่าถ้าเทียบกันถ้ามาจากค่าน้ำมันอะไรมาก็น่าจะแพงกว่าอยู่ดี
โอ้หลายพัน
ใช่
<laughs> เพราะเรามาเนี่ยก็หลายพันนะครับกว่าจะมาถึงแหล่งแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยพี่แชมป์ใช้ระยะเวลาการปลูกนานไหมครับ
ประมาณ3 ถึง 5 ปีครับ3 ถึง 5 ปีเริ่มเก็บผลผลิตครับ
3 เฮ้ย ไวมากนะจริงๆเขาให้ผลผลิตตั้งแต่ปีเท่าไหร่พี่แชมป์
ถ้าดูแลดีๆก็ประมาณปีที่สาม
3 ปีออกลูกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้นหนึ่งเนี่ยให้ลูกประมาณกี่โลได้พี่แชมป์
2 ถึง 3ตะกร้าภายในช่วงปีแรกๆครับ
ปีแรกๆ 2-3 ตะกร้า
2-3ตะกร้าประมาณ 50 ถึง 60กิโล
50 ถึง 60 โล อ๋อต่อหนึ่งต้นใช่ไหมครับ
ครับผมต่อหนึ่งต้นครับ
อันนี้ผมหมายถึงว่าพี่แชมป์หมายถึงว่าพี่แซมหมายถึง
ถ้าเป็นพี่แชมป์อยู่เลย
เรียกแชมป์เอาแชมป์มาจากไหนวะ พี่แซมหมายถึงว่าทุกรุ่นเลยปะคือรวมทั้งทุกรุ่น
<laughs> ใช่ครับรวมทุกรุ่นครับ
ก็คือประมาณ 50-60 โล
ภายในปีแรกนะครับแต่ถ้าต้นใหญ่ก็จะได้เยอะตามปริมาณต้นครับ
อย่างมากที่สุดล่ะ
10ตะกร้าครับ200กิโลครับ
โอ้โหต้นนี้อายุกี่ปีอะได้200
เยอะมากเลย
โล
ประมาณ5 ปีขึ้นครับ5 ปีขึ้น
5 ปีขึ้นโอ้โห
ส้มดกครับ <laughs>
ต้นหนึ่ง200 โล200คูณเอาราคาส่งหน้าสวนที่เคยได้ราคาดีที่สุดกี่บาทครับ
ถ้าเป็นช่วงประมาณตุลาก็จะประมาณ50
โห
200 คูณ50
อืม
10,000ใช่ไหม
แต่ช่วงนั้นส้มจะมีเก็บไม่หมดจะมีน้อยครับใช่ครับแต่ช่วงนั้นราคาจะแพงที่สุดครับ
น้อย แต่ก็ดีไง <laughs>
ครับแต่ก็ดีครับ <laughs>
นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการบำรุงและการเก็บดีกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมขอถามพี่แชมป์นี้ก่อนดีกว่าส้มเนี่ยเราสามารถแบบว่าเอาต้นของเขามาปลูกเลยได้ไหมมันต้องมีการตัดตอนกิ่งมีการชำกิ่งอะไรยังไงไหมครับ
ต้องใช้ต้นชำครับผมรากเขาจะเป็นต้นมะนาวครับแล้วก็เอากิ่งส้มเข้าไปเสียบครับ
เสียบ คือปกติแล้วเนี่ยมะนาวมันจะหาอาหารได้ดีกว่าก็เลยเอามะนาวทำเป็นต้นตอ
ใช่ ครับผม
แล้วก็ใช้เสียบด้วยกิ่งส้ม นะครับที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือแบบนี้ทั้งนั้นเลยเขาก็จะใช้เทคนิคนี้กันทั้งนั้นเลย
ครับผม ใช่ครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับอ๋อแบบนี้นี่เองวิธีการดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องรดน้ำเขาบ่อยอะไรขนาดไหนฮะ
รดน้ำ3 วันครั้งครับผมพ่นยาประมาณ7 วันครั้งครับ
ยานี่หมายถึงยาอะไรครับ
จะเป็นยาฆ่าแมลงแล้วก็อาหารเสริมครับอาหาร
มีปุ๋ยมี
ครับผมมีปุ๋ยมีแคลเซียมโบรอน มีซิงค์มีอะมิโนครับผม
อ่า อ่า ครับ แล้วปุ๋ยเนี่ยปกติแล้วเราจะให้กี่วันทีพี่แชมป์
ปุ๋ยเดือนละครั้งครับ
พี่แซม
เดือนละครั้งครับผม
เดือนละหนึ่งครั้งนะครับปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมหรือว่าปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่
ส่วนของผมอะผมจะใส่ปุ๋ยเคมีเดือนละครั้งแล้วก็ใส่ขี้วัวปีละครั้งครับผม
อืมขี้วัวนี่แค่ปีละครั้งเท่านั้นเอง
ใช่ครับปีละครั้งครับขี้วัวครับ
อ๋อก็คือเหมือนเป็นการบำรุงดินไปอะไรแบบนั้นแต่อีกหนึ่งข้อสงสัยคือแม็กอยากรู้ว่าส้มเนี่ยเขาเก็บกันยังไงดูวิธีการเก็บยังไงเดี๋ยวให้พี่แซมพาไปดูลูกที่ควรเก็บควรตัดนะครับ ไปทุกคนมาดูกันนะครับส้มเนี่ยเขาจะเริ่มออกผลในช่วงเดือนอะไรอะครับ
ออกผลทุกฤดูกาลนะผม
ฮะ
ทุกฤดูกาลเลยครับ
ก็คือตลอดทั้งปี
ใช่ครับดูครับต้นก็จะมีแบบลูกเล็กๆก็มีลูกใหญ่ก็มีเก็บได้ก็มีครับ
แต่ อ๋อเออเนอะส้มมันก็มีกินตลอดแต่มันจะมีมากมีน้อยแล้วแต่ช่วงแค่นั้นเองนะฮะ
ใช่ครับ แต่ส้มช่วงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองครับ
อ่า
สีเหลืองแต่ส้มนอกฤดูก็จะเป็นสีเขียวครับ
เพราะอะไรอะครับ
อืม
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เออมันเพราะอะไรอ่ะทำไมส้มเนาะส้มช่วงนี้เป็นสีส้มมันจึงทำให้ได้ราคาดี
อ๋อน่าจะเพราะอากาศเย็นนะผมถ้าอากาศเย็นส้มก็จะออกสีครับ
อ๋อ ใช่ใช่ช่วงนี้กำลังหน้าหนาว
ใช่ครับหน้าหนาวครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ เออเออหลังจากออกดอกเนี่ยเขาจะมีระยะเวลาติดผลนานไหมครับ
ประมาณ10 เดือนครับถึงจะได้เก็บ
ก็นานนะ
นานครับนาน
ปลูกส้มก็ไม่ได้ง่ายนะเหมือนอย่างที่ ตอนเราสัมภาษณ์ พี่แซมช่วง มาเจอแรกๆเขาก็บอกว่าอย่างปีที่แล้วก็หนักหนักเอาเรื่องอยู่
เข้าใจครับ
เห็นว่าเยอะอย่างนี้ปลูกกันเยอะๆเนี่ยลูกดกอย่างนี้นะแต่ราคาปีที่แล้วก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคาดคิด
ใช่ครับ
บางส่วนนี่ถึงกับตัดทิ้งเลย
ใช่ครับบางส่วนถึงกับตัดทิ้งเลยครับ
ปลู กอย่างอื่นแทนแล้ว
ผมใช่ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคนปลูกเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า
ต้นทุนครับต้นทุนสูงมากเลยครับ
เนาะปุ๋ยพวกอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะดังนั้นเนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่แม็กอยากจะนำเสนอนะเวลาทำคลิปมาไล่มาสวนอะไรอย่างเงี้ยนะแม็กจะได้ยินเสียงของเกษตรกรเสมอว่า สู้ไม่ไหว ทั้งที่เกษตรกรเนี่ยทำงานหนักตลอดทั้งปีนะครับแต่ สู้เรื่องราคาเรื่องผลผลิตไม่ไหวและตัวแม็กเองก็เป็นคนขายปลายทางก็จะมักจะเจอคอมเมนต์แนวนี้เสมอว่าแพง อยากให้เห็นต้นทุนของเกษตรกรนะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่กว่าจะได้เป็นผลผลิตมาให้เราทานนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผลผลิตทั้งหมดเนี่ยมันจะจำหน่ายได้เห็นไหมมันมีร่วงมีเสียมีอะไรหลากหลายมีเบอร์มีเกรดมีคัดเดี๋ยวมาให้ดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมในหนึ่งต้นมันก็ไม่ใช่ว่าทุกลูกมันจะดีนะทุกคนเห็นอะไรไหม เนี่ยมันแตก เห็นไหมครับมันแตกแบบนี้เกิดจากอะไรครับ
เปลือกขยายไม่ทันครับเนื้อเขาขยายไวกว่าครับ
ก็เลยแตก
ก็เลยแตก
อย่างเงี้ยถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้นเยอะไหมฮะ
ประมาณ 10% ครับ
10%
ก็ดู
ก็ถือว่าเยอะนะถ้า 10%ของหนึ่งสวน
อ๋อนี่ไง นี่ไงเต็มนี่ไงทุกคน ดูดิที่มันร่วงๆอย่างเงี้ยก็คือมันเกิดจากอะไรอ่ะพี่
มันเกิดจากแตกบ้างครับแล้วก็ที่มันร่วงๆแบบนี้คือบางทีอากาศร้อนเขาก็แบบอยู่ไม่ได้ครับเขาก็เลยร่วง
ครับ ทั้งที่มันดูมันก็น่าจะกินได้นะมันอย่างนี้มันก็ไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
อืม
ไม่อร่อยครับเปรี้ยวครับ
เอาไปคั้นน้ำอะไรเงี้ย
คั้นน้ำได้ครับ
ขายเบอร์คั้นน้ำได้ไหม
ได้ครับเขาก็รับซื้อกันอยู่ครับแต่มันจะเสียง่ายครับพวกนี้จะเสียง่ายมากเลยครับ
อ๋อโหนี่ทุกคนนี่คือเขาเสียนะคือที่เขาลวกจากต้นนะ
แต่เนื้อน่ากินมากเลย
เออ เดี๋ยวชิมให้ดู
ฉ่ำมาก
ไม่แค่ อร่อยเหมือนที่ขายตามแถวบ้านเราเลย นี่ขนาดลวกอันเนี้ย น่าไปคั้นน้ำเนาะ
อืม
เดี๋ยวทุกคนดูน้ำนะ
อืม ขั้นน้ำได้เลยอ่ะ
เออ นะถ้าร่วงๆอย่างนี้เราขายกันโลเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าร่วงแบบนี้ก็ประมาณไม่เกิน10 บาทครับ
โหเอาไปคั้นน้ำนะ
ถ้าขายหน้าสวนนะครับ
อ๋อ
บางคนเขารับไปเฉพาะคั้นน้ำอย่างเดียวก็ไม่เกิน10
อ๋อ
บาท อันที่ร่วงเต็มเลยครับ
แต่หน้าไปคั้นน้ำจริง <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
<laughs>
เวลาเราอยากจะเก็บเนี่ยเราต้องดูยังไงครับส้ม
ช่วงนี้ก็จะเป็นส้มในฤดูนะครับผมส้มในฤดูเราก็จะเก็บเน้นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองเหลืองเต็มลูกแบบนี้เลยนะครับผม
ครับ อ่ะ ก็คืออย่างนี้เก็บได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับแบบนี้เก็บได้เลยครับ
อ๋อนี่อย่างนี้นะวิธีการเก็บนี่คือเราต้องเอากรรไกรมาตัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอากรรไกรมาตัดครับผม
อ่ะแต่ตอนนี้เรามีมีดนะเดี๋
<laughs>
ยวตัดให้ดูเลยทุกคนชึบ นี่อย่างนี้ก็คือถือว่าได้
ครับผมได้แล้วครับ
เสร็จแล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อไหมครับพี่แซม
ก็ต้องเอาไปล้างครับไปร่อนครับร่อนเบอร์ร่อนคัดไซส์แล้วก็เขาจะมีลงแว็กอยู่ครับแต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยแว็กกันครับแค่ล้างเฉยๆครับ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยแว็กแล้ว
ใช่ครับไม่ค่อยแว็กแล้วครับผม
อ่า
เขาจะขายส้มสดแบบนี้เลยครับแค่ล้าง
มันดูปลอดภัยกว่า
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวผมลองผ่าชิมลูกนี้ให้ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงปกติส้มนี่มันต้องลืมต้นอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ครับสามารถเก็บกินได้เลยครับผม
เก็บกินได้เลย
ครับผมเก็บกินได้เลยก็อร่อยเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ครับส้มสดๆจากสวนจากต้นเลยนะครับสายน้ำผึ้งอำเภอฝางนะฮะทุกคนใครอยากกินนะแม็กบอกเลยนะจากประสบการณ์การขายผลไม้มาไม่ต่ำกว่า5ปีนะครับส้มต้องฝาง ฝางจริงๆอร่อยมากนะครับโคตรอร่อยนะฮะนี่ ทุกคน นี่ชิมนะ แทบไม่มีเม็ดเลยอ่ะ หวาน อมเปรี้ยวนิดๆอร่อยมากทุกคน ส้มอร่อยเนี่ยต้องอมเปรี้ยวนี่เนี่ย อร่อยจริง พี่แซมครับเห็นว่าเรากำลังมี คนงานเก็บส้มอยู่ ใช่ไหมเดี๋ยวพี่แซมพาผมไปดูหน่อยได้ไหมผมอยากเห็นว่าเขาเก็บกันยังไงเขาทำอะไรกันยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูโรงส้มของพี่แซม
ใช่ครับ ได้ครับ ครับผมได้เลยครับ
นะครับ ไปกันครับทุกคนครับนี่ครับทุกคนมาที่สวนที่เขากำลังเก็บอยู่เลยนะครับอันนี้หลังจากที่คนงานเก็บมาเนี่ยเขาก็จะใส่ตะกร้าอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
เสร็จแล้วเราจะเอาไปทำอะไรต่อครับพี่แซม
เอาไปล้างแล้วก็คัดไซส์ต่อครับ
เอาเข้าเครื่องร่อนอะไรอย่างนี้ต่อ
ใช่ครับเข้าเครื่องร่อนครับ
นะ ทุกคนดูเขาก็จะมีหลากหลายแบบนี้นะครับ อ๋อหลายไซส์หลายเบอร์อย่างนี้นะครับ ใหญ่กับเล็กนี้อันไหนอร่อยกว่ากันพี่
รสชาติเหมือนกันครับ
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันครับ
ไม่เกี่ยวกับขนาด
ใช่ครับไม่เกี่ยวกับขนาด
นะครับแต่เราก็ชอบกินใหญ่ๆเนาะมันแกะทีเดียวไง
<laughs>
<laughs> เนี่ยดูทุกคนสวนใหญ่มากเขากำลังเก็บกันอยู่นะครับอ่ะไปเดี๋ยวลองเดินเข้าไปดู
ใช่
นี่นี่วิธีการเก็บ
แบบนี้ครับวิธีการเก็บ
ครับ
ก็จะมาตัดตรงหัวตรงนี้ครับ
ตัดออกให้มันเหลือแค่นี้
ใช่ครับ เหลือแค่ลูกครับ แล้วก็เราก็จะดูประมาณว่าเนี่ยสีเหลืองเหลืองทั้งลูกครับเราก็จะเก็บแล้วครับช่วงนี้
ถ้าออกเหลืองๆทั้งลูกอย่างนี้คือเก็บนะครับแต่ถ้าผมเห็นบางทีมันมีเหลืองแค่บางส่วนเขียวรอบๆอย่างนั้นคือไม่ได้
ใช่ครับ คือไม่ได้ครับ ใช่ครับต้องเหลืองเต็มลูกแบบนี้ครับ
อย่างนี้นี่เองงั้นนะเดี๋ยวลองเข้ามาดู ซิว่ามันมีไหม
อันนี้เลยครับ
ปัญหาที่เจอนะครับอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวลอง ในนี้ครับด้านครับลองแกะดูครับผมนี่ข้างล่างข้างหลังเขาจะเขียวครับ
อ๋อ
ข้างหลังเขาจะเขียวข้างหน้าเขาจะแบบเหลืองแบบเหลืองจ๋าไปเลยครับ
อย่างนี้คือฟอร์
ใช่ครับคือฝ่อครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เราดูไม่ออกเลยอ่ะ
เราก็คิดว่ามันแบบว่าน่าจะได้นะอย่างนี้นะมันออกเหลืองครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลา
อืม
ใช่ครับ
ผมซื้อกินผมก็เคยเจออยู่นะอย่างงี้
อืม
แบบนี้มันอาจมีหลุดไปได้หรือว่าบางทีเขาส่วนเขาก็ขายตกเกรด ปะ
ไม่ใช่ครับบางทีเขาขัดไซส์ครับแล้วก็ช่วงที่เขาหยิบออกเขาหยิบออกไม่หมดครับ
บางทีมันมี มัน
อ
ก็ใช่ครับ
มีหลุดไปบ้างมันมีหลุดไปบ้าง
ืม
ครับมีหลุดไปบ้างครับ
นะ ผมนึกว่าบางทีอาจจะแบบว่าแม่ค้าเขาอาจจะมาแบบขอซื้อตกเกรดไปขายในราคาถูกไงมีไหม
อืม
มีครับ
อ๋อก็มีก็แสดงว่าเราก็อาจจะเจอแบบนั้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ก็อร่อยนะ
<laughs>
<laughs> อร่อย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 
อร่อยอร่อยเหมือนกันครับ
อร่อยอร่อยเหมือนกันมันแค่มีครึ่งหนึ่งที่ฝ่อ
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ ชาวสวนส้มก็จะเจอนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับก่อนเหมือนพี่แซมอัดคลิปแล้วก็แนะนำคนดูบางทีพี่แซมตั้งกล้องอย่างเงี้ย
ครับผม
ตั้งกล้องแล้วก็แบบตั้งคนเดียวนะเนี่ยทุกคนครับวันนี้แซมพาอยู่ในไร่ส้มนะอันนี้แซมจะมาบอกว่าส้มอย่างเงี้ยทำไม สั้นๆพยายามไม่ให้เกิน1 นาทีแล้วพี่แซมก็ลงเลยไม่ต้องตัด
เป็นมะนาวข้างบนเป็นส้มเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
แยกชัดเจนเลยครับนี่นะครับผมที่เป็นลำต้นนี้เขาจะแยกนะครับข้างล่างเขาจะเป็นต้นมะนาวนะครับผมข้างบนเขาก็จะเป็นต้นส้มนะครับผมเขาเอา
ลำต้น
ต้นส้มมาชำกับต้นมะนาวครับผม
ส่วนนี้นี่มีอายุประมาณกี่ปีแล้วครับพี่แซม
มีอายุประมาณ10 ปีได้แล้วครับผมส่วนนี้นะครับผม
10 ปีอัพ ต้นส้มเนี่ยมันจะให้ผลผลิตได้อยู่จนถึงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ขึ้นอยู่ที่การดูแลครับผมถ้าดูแลดีเขาก็ออกผลไปตลอดเลยครับเรื่อยๆเลยครับ
เรื่อยๆ เราไม่ต้องแบบว่าตัดแล้วปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ต้องครับ
ไม่มันได้ยาวๆเลย
ใช่ครับกินได้ยาวๆครับผม
เราพูดแต่ข้อดีอ่ะมันเหมือนจะดีแต่มันก็ไม่ได้ดีซะทั้งหมดเพราะอย่างของพี่แซมเนี่ยเขาเริ่มต้นก็ช่วงเริ่มต้นนี่ก็หนักเอาเรื่อง
หนัก
ทั้งเรื่อง การลงทุนกว่าส้มจะโตจนที่ให้ผลผลิตได้ที่สมบูรณ์ขนาดนี้มันก็ไม่ใช่ง่าย
ใช่ครับ
เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูสวนที่พี่แซมเขาปลูกแบบเริ่มต้น มันเจอปัญหาอะไรบ้าง นะครับมันไม่ได้ง่ายไปซะทั้งหมดนะทุกคนกว่าจะมีส้มอร่อยอร่อยให้เรากินแบบนี้พี่แซมเขาเจอปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันครับ ทำไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ทำไว้เป็นคอกของส้มครับผมเวลาส้มเขาลูกเยอะๆอะครับเขากิ่งเขาจะหักครับถ้าเราไม่ทำคอกให้เขาครับ
อ๋อ ทำเป็นแบบเหมือนที่ค้ำไว้
ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วทุกคนสังเกตดูสปริงเกอร์คือเยอะมาก นี่การให้น้ำนี่เราต้องให้บ่อยขนาดไหนพี่แซม
3 วันครั้งครับผมพยายามไม่ให้หน้าดินแห้งเลยครับผมหน้าดินต้องชุ่มตลอดเวลาครับถ้าหน้าดินแห้งเขาก็จะร่วงครับ
อ๋อร่วงเลยร่วงที่เห็นนี่คือน้ำไม่พอ
ใช่ครับ ใช่ครับสาเหตุเกิดจากน้ำไม่พอบ้างครับ
ไม่งั้น เนี่ยถ้าไอ้ลูกที่เรากำลังใกล้จะได้เก็บเนี่ยถ้าเราให้น้ำไม่ถึงคือร่วงเลย
ใช่ครับ เลยครับนี่เป็นสายพันธุ์สีทองครับไปลองชิมก็ได้ครับสายพันธุ์สีทองนี่มันก็จะ
อ๋อ
จืดๆนะครับ ที่เขาไม่ได้ดูแล เนี่ยครับถ้าส้มเขาไม่ได้ดูแลมันก็จะเป็นแบบ มี
ไม่ฉีดยาเนาะ
ใช่ครับไม่ได้ฉีดยา
มันจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่เป็นแบบนี้เลยลูกเขาก็เป็นตะปุ่มตะป่ำ
เหมือนมะกรูดเลย
นู่นไง นู่นอะเห็นไหมแมงมันเจาะเนาะ
เหมือนมะกรูด
มันก็ดูไม่น่ากินนะจริงๆอ่ะทุกคน
ดู
เนี่ยอันนี้ส้มที่คือที่เขาไม่ได้ดูแลนะเห็นไหมถ้าไม่ดูแลทำไมบางคนถามต้องมีปุ๋ยมีเคมีมียานี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่
เป็นแมลงครับ
ที่พี่แซมให้เราดู แล้วทุกคนคิดว่าจะขายได้ไหมล่ะ นะฮะเอาพูดตามตรงอ่ะไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้ว
ขนาดเปลือกช็อกโกแลตยังไม่ค่อยเลือกกันเลยอร่อยจะตาย
ที่เขาดราม่าเรื่องไอ้ สารเคมีในองุ่น
อืม
ของต่างประเทศอะของจีนอะ ทุกประเทศพี่ <laughs> ช่ำ
<laughs>
แต่มันอยู่ที่ กระบวนการในการเก็บเนาะก่อนจะเก็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แบบว่าฉีดปุ๊บแล้วเก็บมาส่งให้เราได้กินเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็จะมีกระบวนการของเขานะครับว่าต้องทิ้งระยะเวลาไปเท่าไหร่กว่าจะเก็บเอามาบริโภคได้
อืม
เนาะ
เพราะอย่างที่พี่แซมบอกเมื่อกี้นี้แหละว่าเวลาเขาเก็บส้มมาแล้วเขาก็ต้องเอาไปล้างก่อนล้างเสร็จแล้วเขาก็ไปร่อนเบอร์
ว่า อืม อืม ก็อร่อยนะ <laughs> ก็อร่อยนะ
อร่อยทุกลูกใช่ไหมครับ
ขนาดเปลือกไม่ดีก็อมเปรี้ยวอมหวานอร่อยดี และนี่ก็คืออีกหนึ่งแปลงที่พี่แซมพาเรามาดูนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่พี่แซมเพิ่งปลูกมาได้กี่ปีพี่
เพิ่งปลูกมาได้3 ปีครับผม
ปัญหาหลักๆเลยของการเริ่มต้นทำสวนส้มเนี่ยมีอะไรบ้างพี่แซมอันเนี่ย
มีปัญหาต้นเหลืองครับ
นี่เลย
นี่เลยครับต้นนี้เลยต้นเหลืองครับ
เหมือนเขาจะแกนๆเนาะดูเผินๆนี่คือเหมือนมะนาว
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือปลูกพร้อมกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่เหมือนเขา ได้น้ำไม่ถึงประมาณนั้นไหม
ครับผมได้น้ำไม่ถึงแล้วก็รากเขาเป็นโรคครับรากเขาแบบไม่ค่อยดีครับ
โรค
รากเขาไม่ค่อยดีครับ
ในหนึ่งไร่เนี่ยเราจะเจอแบบเนี้ยประมาณกี่ต้นครับ
1 ไร่จะมีประมาณ100 ต้นนะครับเราจะเจอแบบนี้ประมาณ10 ต้นครับ
10ก็ถือว่า 10%
ครับผม 10%
จะมีปัญหาสัก 10% อู้ก็ถือว่าเป็นค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราให้ดูจากแปลงนู้นเนาะที่ดินจะ ชื้นฉ่ำ ฉ่ำไปด้วยน้ำแต่แปลงนี้ก็จะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความแห้ง
ใช่ครับ
มีความเพราะว่าหนึ่งต้นเขายังไม่ได้โตจนคุมให้ร่มเงากับ
ใช่ครับ
พื้นดิน
ครับผม
เนาะมันก็จะเจอปัญหาตรงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นใช่ไหมพี่แซม
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็ต้องให้น้ำมากกว่าปกติไหม
ใช่ครับให้น้ำมากกว่าปกติแล้วก็ให้น้ำบ่อยกว่าปกติครับ
ปกติอย่างนี้เราต้องให้ทุกวันเลยไหม
2 วันครั้งครับ
2 วันครั้ง
ใช่ครับ
ก็จะ สั่งอันนู้น3 วันครั้งอันนี้ก็จะ2 วันครั้งแล้วก็ ให้นานกว่าอย่างสมมติตรงนู้นให้สักประมาณ10 นาที
ครับผม
อันนี้ก็อาจจะ
ครึ่งชั่วโมงครับ
<laughs> เอาน้ำจากไหนเนี่ยนี่ใกล้หน้าแล้งแล้วด้วย
<laughs> ครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูหนองน้ำครับ
<laughs> อ๋อมีหนองเราต้องขุดเองเลย
ใช่ครับมีหนองน้ำเราขุดไปเองครับถ้าไม่มีไม่ได้เลยครับไม่มีนี่คือแบบส้มไม่รอดครับ
เหมือนทุเรียนเนาะ
ใช่ครับเหมือนทุเรียนครับ
เหมือนทุเรียน มีปัญหาอื่นๆที่เราเจอไหมครับจากการเริ่มต้นทำเนี่ย
ปัญหาอื่นคือปัญหาน้ำไม่พอครับ
นี่แหละน้ำไม่พอ
ใช่ครับน้ำไม่พอปัญหาปัจจัยหลักเลยครับน้ำไม่พอครับผม
แล้วเนี่ย ผมถามจริงๆเนี่ยสวนเนี้ยแปลงเนี้ย เข้าพี่ปลูกมาเข้าปีที่3ปีที่4
ครับผมใช่ครับ
คืนทุนยัง
ยังไม่คืนทุนครับ <laughs> บอกตรงว่ายังไม่คืนทุนครับ
ยังไม่คืนทุนเลย
ใช่ครับ
เนาะ แต่ก็อาจจะต้องรอจังหวะเนี่ยคือการทำเกษตรทุกคนการทำเกษตรนะมันจะต้องรอจังหวะรอเวลารอเราต้องประคบประหงมเขาขึ้นมาเรื่อยๆกว่าเขาจะ
ใช่ครับ
ออกผลผลิตให้เราจนคืนทุนได้เนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับผม
เนาะเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ30แรงครับต้องใช้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
เป็นแสนไหมนะตัวเนี้ย
เกือบครับ
<laughs> เพราะปั๊มน้ำตัวเล็กที่ผมซื้อมาก็โอ้โหเป็นหมื่นแล้วนะ
ครับ
โอ้มีหนอง นี่และตรงนี้นะครับคือหนองน้ำที่พี่แซมเขาขุดไว้นี่กว้างเท่าไหร่พี่แซม
กว้างประมาณ เกือบไร่ครับ
เกือบไร่
โอ้โห
ลึกอะ
ลึกประมาณ2 เมตรครับ
2 เมตร 2-3 เมตรมันเคยแห้งบ้างไหม
2-3 เมตรครับ ไม่แห้งครับเพราะว่ามีน้ำบาดาลครับผม
อ๋อ
มีน้ำบาดาลครับ
มันจะมีบาดาลอยู่ตรงนี้
บาดาลน้ำลึกครับผม
อ๋อ
ลึกประมาณ50 เมตรครับ
โอ้โหก็ทำเกษตรเนาะมันต้องแบบต้องใช้น้ำบาดาลลึกขนาดนี้
โอ้โห
เราก็จะเอาน้ำจากตรงนี้ไปรด ส้ม ทั้งหมด 40-50 ไร่
ใช่ครับ 40 ไร่ครับ
40 ไร่
ครับผม
นี่ มาตรงนี้อ๋อฝั่งนี้ที่เขาใกล้น้ำเขาก็จะดู ชุ่มชื่นกว่านิดนึง
ใช่ครับ
ปลูกพร้อมกันใช่ไหมครับ
อันนี้ปลูกก่อนครับอันนี้ได้5
อันนี้ของ
ปีแล้วครับ
เฮ้ยทุกคนเอาจริงๆอ่ะเห็นไหมทำเกษตรนะมันเหมือนจะง่ายนะหลายคนบอกว่าโอ้ทำเกษตรแล้ว เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวยอะไรอย่างงี้5 ปี
<laughs> 5 ปี
ยังไม่คืนทุน
ครับผมยังไม่คืนทุนครับ
ปีนี้กะเอาคืนทุนแน่นอน
ใช่ครับปีนี้กะคืนทุนแน่นอนครับใช่ครับ
ได้ไหม
คิดว่าน่าจะได้ครับประมาณช่วงเมษาผลผลิตก็จะออกเยอะแล้วครับผม
นะครับ นะครับเป็นกำลังใจให้พี่แซมด้วยเดี๋ยวถ้าพี่แซมเขาเริ่มคืนทุนอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวลองไปดูช่องเขานะเดี๋ยวจะทิ้ง contact ไว้ให้เดี๋ยวให้เขาอัปเดตเพราะว่าเมื่อกี้แอบคุยกันแล้วเขาอยากทำช่องเหมือนกันเดี๋ยวจะทิ้ง contact ของพี่แซมไว้ให้ด้วย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้นิดนึง40 ไร่เนี่ยผมถามจริงๆพี่แซมลงทุนไปทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ณตอนนี้ประมาณคร่าวๆก็ได้นะ
ณ ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
ประมาณ 2 ล้าน
ไม่ใช่น้อย แล้วก็ 4-5 ปีมาแล้วนะทุกคนนะฮะเชิญแม่เข้ากล้องเลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณแม่และพี่แซม
ค่ะ
การทำเกษตรเนี่ยมันยากไหมแม่
ถามว่ายากก็ยากอยู่ถ้าคน มีประสบการณ์ก็ไม่ยากหรอก
ไม่ยากเนาะแต่อย่างแบบว่าเกษตรกรยุคใหม่อย่างพี่แซมเนี่ย
ใช่ ใช่ ค่ะ
นะฮะรู้สึกว่าการทำเกษตรเนี่ยมันยากไหม
ก็ยากยากเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนรุ่นใหม่นะครับผม
นะ แล้วพี่แซมอยากทำอะไร ให้ มันพัฒนาขึ้นมากกว่านี้ไหมสำหรับการทำเกษตรเพราะว่ารู้สึกว่ามันต่างไหมคนรุ่นเก่าเขาทำยังไงแล้วเรารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับวงการเกษตรหรือเกษตรที่บ้านเนี่ยรู้สึกอยากพัฒนาอะไร
ครับผม อยากพัฒนาของระบบครับผมระบบการทำงานระบบการเก็บเกี่ยวครับผม
ของที่บ้าน ก็ก่อนหน้านี้คนรุ่นเก่าเขาก็จะมีเทคนิคของเขา
ใช่ครับ
เราก็อยากพัฒนาให้มันง่ายขึ้น
ให้มันง่ายขึ้นครับ
สะดวกขึ้น
ครับผม
ให้ทันยุคทันสมัย
ใช่ครับ
เนาะตามกาลเวลา
ใช้เครื่องทุ่นแรงครับใช้เครื่องทุ่นแรงเข้ามาช่วยครับ
ใช้เครื่องทุ่นแรง แทนปกติเมื่อก่อนเราก็จะใช้กำลังคน
ใช่ครับ
ปัจจุบันก็อาจจะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช่ครับ
อย่างสังเกตง่ายๆปัจจุบันก็จะเห็นมีการพ่นยาเมื่อก่อนก็ใช้คนเนาะเดี๋ยวนี้ใช้โดรน
ใช่ครับใช้โดรนนะครับบางส่วนเขาก็ใช้โดรนนะครับ
แล้วก็การให้น้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีแบบว่าตั้งเวลา
ใช่ครับ
อัตโนมัติ
ใช่ครับผม
ในอนาคตสวนพี่แซมนี้น่าจะมีแน่นอน
น่าจะมีแน่นอนครับ
ทุกคนรอติดตามชมนะครับทางสวนพี่แซมได้เลยแล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะฝาก
<laughs>
คนสำหรับคนที่อยากจะเป็นเกษตรกรยุคใหม่ไหมอย่างผมเนี่ยผมสนใจนะผมอยากเป็นเกษตรมีอะไรอยากจะฝากผมไหม
คนทำการเกษตรนี่ก็สบายใจไปอีกอย่างนะเพราะว่าเป็นงานของตนเองเป็นงานของครอบครัวนะ
ครับ ครับ
ทำเยอะได้เยอะ ทำดีก็ดีกับเราไม่เหมือนเราไปเป็น
ลูกจ้างเขา
ลูกจ้างเขา ต้องรักในอาชีพถ้าเราใจไม่ผูกพันไม่รักนี่มันคงไปไม่ได้อะ
มันจริงๆอ่ะไม่ว่าจะอาชีพไหนเกษตรกรหรือคนทำงานทั่วไปนะต้องรักในอาชีพ
ใช่ต้องรักในอาชีพ
รักในสิ่งที่ทำแล้วมันจะดีเอง
จะดีเอง
เนาะเพราะถ้าเรารักปุ๊บเราจะมีเวลาให้กับมัน
ใช่ใช่
ถ้าเราไม่รักเนี่ยมันก็ทำประเดี๋ยวประดาว
ประเดี๋ยวประดาว
มันก็ไม่สำเร็จ นะครับวันนี้ขอบคุณพี่แซมขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสมาเยี่ยมเยียนสวนนะครับเดี๋ยวสวนหน้าแม็กจะพาไปดูพืชผักผลไม้อะไรแปลกๆอีกหรือจะเป็นสมุนไพรนะครับรอติดตามชมนะคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าทุกคนชอบกินส้มไม่ชอบกินส้ม <laughs> แต่แม็กชอบมาก